ครับสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมคานะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะคือถนนสาย8นะฮะ ไม่ใช่นะฮะ ผมนั่งอยู่ในรถคันที่สีเหลืองนี้นะครับรถสปอร์ตสุดหรูนะฮะ หรูได้แค่ในเกมนะครับเพราะว่า ไม่มีตังค์ซื้อนะฮะของจริงนะฮะ วันนี้เราจะมาขับรถเล่นกันนะฮะวันว่างๆของ ทุกคนนะฮะ ปิดเทอมก็มาขับรถเล่นกันได้นะครับ เกมนี้นะฮะ Racing in Car ครับ ไม่เยอะมากครับ ไม่กี่ MB นะฮะถือว่าไม่หนักเครื่องเท่าไหร่ตัวเกมก็ว่า สนุกใช้ได้นะครับก็ เป็นการเล่นไปเรื่อยๆแต่ว่ามันติดที่ว่า เราต้องซื้อ ด่านเพิ่มนะฮะ ซื้อด่านด้วยเงินจริงนะฮะประมาณ100 กว่าบาทแหละ เพราะว่าตัง ดอลลาร์ก็ประมาณ 2.99 ดอลลาร์นะฮะ ครับวันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะครับเราจะมาเร่ง speed ให้เต็มที่นะ สำหรับคันนี้นะมันสามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึง 204 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราจะมาเร่งความเร็วสูงสุดกัน ข้างบนซ้ายนะครับคือสกอร์ที่เราสามารถไปเฉียดเพื่อนได้นะ และสกอร์ตัวนี้ที่ขึ้นบวกอยู่นี่ก็คือ สำหรับเอาไว้ซื้อรถคันต่อไปนะฮะ เอาไว้ซื้อรถนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกันถึง500กัน โอ้ ไม่มีจำนวนนะฮะเราต้องระวังกันเองนะครับ ระวังอย่าชนเพื่อนแหละครับเพราะว่า ถ้าเราชนเนี่ยเราจะแพ้ทันทีนะฮะ เราจะมาเร่งความเร็ว speed สุดๆกัน204 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ไปแล้ว ปั๊บ ฟุบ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 อ๋อ งง อ๋อ เราจะเร่งสุดๆนะฮะ เป้าหมายเราคือ500สกอร์นะ สกอร์500พูดผิดนะฮะ เนาะเจอ โอ้ เราชนข้างนะความเร็วก็จะน้อยลงนะ ตอน135แล้วนะครับ นะฮะเราก็ใกล้จะถึง500ตามที่สกอร์ ที่ตั้งไว้นะฮะ510แล้วครับ ตัวเกมเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับนอกจากตายแล้วก็เริ่มใหม่นะฮะ ไม่มีเส้นชัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นเอาไว้คลายเครียดได้นะฮะยังไงก็ลองโหลดกันมาเล่นดูนะฮะมีทั้ง App Store แล้วก็ Play Store นะฮะ ฟรีนะครับเกมนี้ เราเล่นกันได้นะครับ เล่นได้สกอร์เท่าไหร่สูงสุดก็เอามาเม้นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ชน บายบาย